กรมประมงคลายล็อกแรงงานเมียนมาขยายเวลาหนังสือคนประจำเรือให้ปฏิบัติงานในเรือประมงได้จนถึงวันที่ สิบสาม ธันวาคมนี้ครับ ในเรื่องนี้นายบัญชาสุขแก้วอธิบดีกรมประมงเปิดเผยนะครับ ว่ากรมประมงนั้นเดินหน้าขยายระยะเวลาหนังสือคนประจำเรือหรือ ซีบุ๊ก สำหรับแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาที่มีใบอนุญาตทำงานจะสิ้นสุดลงในวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้สามารถปฏิบัติงานในเรือประมงได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายไปจนถึงวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เพื่อให้แรงงานสัญชาติเมียนมาที่ถือหนังสือคนประจำเรือหรือ ซีบุ๊ก สามารถอยู่และทำงานต่อไปได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย กรมประมงจึงได้แจ้งแนวทางการขยายอายุหนังสือคนประจำเรือสำหรับคนต่างด้าว โดยกรณีที่มีใบอนุญาตทำงานที่จะหมดอายุลงในวันที่ สิบสาม สิงหาคมนี้ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของกระทรวงแรงงาน ฟังให้ดีนะครับ จะมีการผ่อนผันให้คนต่างด้าวสัญชาติเมียนมาใช้บัญชีรายชื่อความต้องการจ้างแรงงานต่างด้าว หรือ Name List ที่ได้ยื่นกับกระทรวงแรงงาน พร้อมกับใบอนุญาตทำงานฉบับเดิม มายื่นที่สำนักงานประมงจังหวัด เพื่อดำเนินการขยายอายุหนังสือคนประจำเรือ ให้สามารถทำงานกับนายจ้างได้จนถึงวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับแนวทางการบันทึกการขยายอายุในหนังสือคนประจำเรือ แบ่งออกเป็น สอง กรณีดังนี้ครับ ในกรณีที่หนึ่งนะครับ นายจ้างสามารถนำหนังสือคนประจำเรือฉบับจริงนะครับ มาดำเนินการขยายระยะเวลากับเจ้าหน้าที่ โดยเจ้าหน้าที่จะบันทึกวันหมดอายุใหม่ในหนังสือได้ทันทีครับ ส่วนในกรณีที่สองนั้นนะครับ กรณีที่นายจ้างไม่สามารถนำฉบับจริงมายื่นได้ในทันที ก็ให้ยื่นเอกสารประกอบที่สำนักงานประมงจังหวัด เพื่อที่จะรับใบบันทึกการยื่นเอกสารการขยายอายุ และนำหนังสือคนประจำเรือมาบันทึกได้ในภายหลังนะครับ ก็คือเอาฉบับจริงมาบันทึกภายหลัง แต่ต้องบันทึกภายใน ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โดยกรมประมงนั้นขอความร่วมมือผู้ประกอบการเรือประมงดำเนินการตรวจสอบ และก็จัดทำเอกสารของแรงงานต่างด้าวให้ถูกต้องตามขั้นตอนของกฎหมายที่เกี่ยวข้องภายในระยะเวลาที่ได้บอกไปนะครับ หากข้อมูลยังไม่ได้รับการแก้ไข หรือพ้นกำหนดเวลาแล้ว จะไม่สามารถต่ออายุหรือยื่นคำขอใหม่ได้นะครับ ต้องรีบแล้วนะครับ ทั้งนี้นายจ้างสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มกิจการแรงงานในภาคประมง กองบริหารจัดการทรัพยากรและกำหนดมาตรการโทรศัพท์นะครับไปได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง หนึ่ง หรือไปได้ที่สำนักงานประมงจังหวัดในพื้นที่ ยี่สิบสอง จังหวัดชายฝั่งทะเลครับ